สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
สวัสดีครับน้องฝนบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
ครับผม นี่พาพี่น้องไปทางไหนพันพล
มาสิพยายามปลาไหลเฮาครับผม
ยามตุ้มปลาไหลพี่น้อง
นี่
มันสร้างมาใหม่ครับผม
จากแรกเรียกแรกงาน แล้วงาน
มันเป็น แบบอะไรของพันพลแบบนี้ มันเป็นตุ่มใหม่นะครับเป็นตุ่ม
ตุ่มไทยประดิษฐ์
<laughs> ก็ถือว่าเอื้อนเอื้อนแบบแบบแล้วพี่น้อง
ไทยประดิษฐ์แบบมักง่าย
มันใส่ตะไคร้เอาเอ็ดเอานะครับผมมันโมเมน ของโบราณเท่าแบบว่าใส่ใหม่นะครับผม
โอเคพากันจวง
ไปครับผมพี่น้องไปรุ่นกันครับผม จักรางในพันพล
สั่งมาทดลองสี่หลังพี่น้องเอ้ย
โอ้สี่หลังพี่น้อง หลังแรกครับผม
แหลก
เอาเงี้ยยางใส่ในพันพล
เนี่ยหอยเชอรี่พี่น้อง
เงี้ยหอยครับผม
อ่าโอ้
โอ้
ขอถ่ายตัวนี่พี่น้อง ขอสวงพี่น้องหลังนี่
หลังแรกก็มาเลยพี่น้องครับผม
สองสองพี่น้องแต่ว่า
โอ้แต่ว่าใส่หมใหญ่ไปไหนเนาะพันพล
พอได้เกียร์อยู่แล้วพี่น้อง
ผมถือว่า หลังแรกแห้งมาครับผมพี่น้อง พอมีกำลังใจครับผม พอได้เจิมของใหม่ได้ไหมเฮ้ โอ้ยหมานะครับผมพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่แล้วพี่น้อง เนี่ยเงือหอยเชอรี่ครับผม
หอยก็เป็นอย่างอีกระปูพ่อมวะ
หอยย่างเดียว
โอ้ยหอยอย่างเดียว สองแต้มพี่น้องโอ้ยหมด ไป แต้มแรกแหกมาน
ยามเดี๋ยวใส่ตัวเลยพี่น้อง
แม่นบ่พันพล
ใส่ตัว
แบบนี้มัน เทื่อมันฟุกกันวะ ค่อยมายามอีกกันวะ
พอดีมือหน้า
เออมักไว้ครับผมใครกลัวปลาไว้อยู่เงินว่าเถอะ
แผนครับผม
วันนี้เนี่ยเหลือหลายอยู่นะผมว่า
เงือมันยังพันเน่าปันใดยังได้อยู่มือนึง
เอาครับผม ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง ถือมันหมานครับผม
หนาที่ง่ายหมอกพอดี
ทำบุถือค่อยง่ายหม่องเพิ่นว่า
พอดีพักอย่าง
โอ้ยพี่น้อง สองแต้ม หลังแรกแหกหมานครับผมตัวมัน บ่ใหญ่พี่น้องบ่ใหญ่ปานใด ลุ้นกันไปเลยครับผม อีกสามหลัง
พอได้เกียร์ได้ทวนมาสั้น
ไปครับผมพี่น้อง
ไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไป
อีกไกลวะเนี่ย
เนี่ย
ฟังคนวะ
เนี่ยอยู่ฝั่งที่
ไปครับผมพี่น้อง มันอีกไกลครับผมค่อยตัดไป ช็อตทางบนแล้วครับผม ทางปลาเข่าบนละผ่านพ้นใส่ไป เอาครับผมติดตามครับผม
ถ่ายดูกินเวลา
ไปครับผมพี่น้อง ฮอดแล้วครับผมพันผลว่า หมองนี่ก็มองแซน ตุ้มกุ้งเฮาแหละครับผม หนองเดียวกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้มา ใส่บัตร ยามปลาไหลครับผม โอ้พันผลใส่ไปเมื่อวานนี่
ที่
พี่น้องรุ่นน้องกันครับผมหลังที่สองฮะ
ใครเป็นผู้งามเนาะ ที่วิ่งวะ ใครผู้งามแต่ว่า
ดูดูหลังที่สองผ่านมาเลย โอ
อ่า โอ้้
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับผม
แต้มหนึ่งพี่น้องวันนี้
แต้มหนึ่งวันนี้
ครับผม
แต้มหนึ่งครับผมแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งพี่น้อง
อืมยามนี้มันบ่ใหญ่คือคานฝน
เขาท่า
อะไรวะโอ้ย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 
จากบ่ใหญ่จากมันบ่มีตัวใหญ่บ่เลี้ยงเด้ ตัวใหญ่มันก็น่าจะมีนะน้องบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่า
ถือใส่มันถูสีกันครับผม
แต่ว่ารุ่นนี้มันกำลังดื้อนะ กำลังมึนว่าซั่น ตัวใหญ่มัน
มันใหญ่มันนั่น
มันว่า มันสลาดบ่
ปลาดุกมันหลาย
เขาคนกุ้งเห็นเนาะ กุ้งก็ยังเขาเห็น
นี่ล่ะพี่น้องเขาใส่อันเขาเอิ้น
ไอ้
ค่ายครับผม เอาเอ็ดตุ่ม ใส่เอียนพี่น้อง
สามเต็ม
เอาครับผมแต้มที่สามเข้าไปนี่ อีก สองหลังครับผม ตุนน้องกันไปยาวๆพี่น้อง
นี่ก็
ใส่ไปคือเก่าบ่เนี่ยพันพล
ใส่ไปที่เก่าก่อนพี่น้องมือนี่ เอา
โอ้เหยื่อปูแต่เฮาเหยื่ออันพวกกัน ขวห้ามขวบ่แดกมันบ่เข้าบ่ฮะ
ให้เวนว่าเวนกุ้งเฮ
แม่นบ่
เขามีเนื้อใส่เดือนเนื้อเขียดเพราะว่าเห็นเขาขนาด เนื้อ
หอยมันคงว่ามันบ่ค่อยเข้าปานใดนะนี่
ว่าขาวเด้อ
พันผล
บ่ขาวจังได๋คันบ่ล้างคือขาวอยู่เพราะว่า
เออข้าวอยู่มันกินบ่ค่อยแห้งนะ
ทั้งขาวทั้งเหม็นเด้อ
ถ้ามันเน่ามันแม่นอยู่ <laughs> ใส่ไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง อันนี้จักบาทเนี่ยพันพล
หกสิบบ่
โอ้อันละหกสิบบาทพี่น้องก็แพงแพงอยู่ครับผม
สิบบาท
ไป อีกสองหลังพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม เราเราทงเราท่าอะไรพี่น้อง
รอตลาดบ่บ้านเรา
โอ้
เราสู้ข้าวอยู่ครับดิ
พันผลพร หากินมานอยู่ตลาดเราค่อยได้ซื้อไปได้หรอก ถ้าบ่อยาก ว่าติว่า
นก
กิน เบื่อแล้ว
ปลาใหญ่พออยู่พอกินอยู่เนี่ยช่วงนี้พี่น้องเลย
พอได้กินครับผม ก็บอกมาใส่ทางเทิงขึ้นทางเทิงคือเป็ดตะปานอย่าใส่หลาย
ซื้อก็ ก็จะมาแหละพอได้กินอยู่เนี่ย มันอยาก
โอ้โอ้ ไปครับผมพี่น้อง เพิ่มกันยาวๆครับผม
ไปเนี่ย
จากหลังแล้ววะสองหลังหลังที่สามเลยเนาะ
หลังที่สาม
ที่สามพี่น้อง
โอ้
มีซิมวะ
เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องดัง
โอ้หลังนี้มีติมซิมพี่น้องเลย เหี่ยวครับผม
คือขากอยู่
เออ มองพื้นที่คือเป็นตะเมาะอยู่พี่น้องนะ ของอย่าใส่ ตัวบ่เข่าครับผม เอา มักไปอีกจักมือครับผมถ้าบ่ถือกับเปลี่ยนว่องเปลี่ยนเหยื่อครับผม
ปกติกับพุทธะที่ทำการนะกู้พุทธะนะพุทธะ มันเคยได้เอียนใหญ่เพิ่น
ทางพูนนาทีเหยียดจะหลายกว่าจ้ะ
ทางปีไปได้เอียนใหญ่บักหูออกเยอะ
ไปครับผมพี่น้องหลังสุดท้ายครับผม เออ ถือว่าสี่หลังได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่ พอเล่น พัดกับพ่อได้พัดอยู่ครับผมนี่ ก็ปนกับพ่อได้ปนครับผม
ดาเลย
สิดาวานครับผม โอ้จนเน่าเบิดพี่น้องเลย แมงคามออกมาอยู่ปกติแมงคามมาอยู่เลยนี่ สีดาเนี่ย
แม่ข้างบ่อยากตายบ่ได้ยามนี่มันฮ้อน
เน่าเบิด หลังสุดท้ายครับผม
นักนัก
อืม
โอ้อยากใส่บะ โอ้ บักนี่สุดยอดเลยตัวนี้
โอ้โห
เหลืองเหลือง เนาะ
บักนี่ใหญ่ก็มูพี่น้องครับผม ใหญ่เลยครับผม แต้มที่สี่ครับผมพี่น้อง โอ้สุดท้าย
บักนี้ บักนี้ใหญ่อยู่พี่น้องบักนี้งาม
โอ้เหลือง ใหญ่ครับผมตัวนี้ใครอยู่พี่น้อง
คือแข็งได้หรอ
โอ้ยหลังสุดท้ายครับผม ถือว่า
สวยงาม
มาพอสมควรแล้วพี่น้องครับผมสี่หลังนี่ได้ทำนี่กับโหผมว่า
ผ่านหลังเดียว
<laughs> ถือว่ามาแล้วครับผมนี่ อย่างที่แหละพี่น้องเอ้ยมากับพ่อได้อยู่ได้กินครับผม มาหากันเลย บางมือก็ถึกบางมือก็บ่ถึกแล้วครับผม ก็ถือว่าตัวตัวใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับผม
ได้รุ่นนี้เบิดตรงกุฏิคักเนาะผัดเป็ดเลย
ได้รุ่นเดียวกันเบิดนี่คักเลยครับผม
นี่
ห่วยคือบ่ได้พอโลอยู่บ่
โอ้ยบ่ฮอด
บ่บ่ฮอดเป็นน้องโลแล้วเนาะ น้องโลครับผม เอ้ยสุดยอดพันผลนี่พี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวการแล้วพี่น้องซ้ำนี้ก็ได้พอแล้วเศร้าอยู่
พอได้ปนพอได้พัดแล้วครับผม
พอได้อ้อมเองซั่น
อืม พอได้มักเมนูอย่างก็จัดไป
งานเฮาได้สี่แต้มครับผมเพิ่นว่าหลังละตู้เพิ่นว่า สี่หลัง
ก็โอเคเนาะพันผลเนาะ
ครับผม
เอาครับผมอย่างไรก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าครับผม ติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาผมคลิปนี้บ่าวบึงกาฬพาเลาะกล่าวไว้เท่านี้ก็พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ